สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะมื้อนี้หนิงพามาเฮ็ดตำแจ่วกุ้งเนาะค่ะ ได้กุ้งเต้นมามื้อนี้ก็สิบ่ค่อยอยากเต้นปานใดแล้วเนาะค่ะ เครื่องมื้อนี้เฮาก็สิมีมะกอกเนาะค่ะน้ำปลาร้ามีข้าวคั่วพริกป่นเนาะค่ะแล้วก็มีหอมผักชีแล้วก็มีผงนัวเนาะค่ะมีมะกอกมาใหญ่ๆเลยค่ะ มาค่ะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ เฮ็ดตำแจ่วกุ้งเนาะค่ะพี่น้องหรือว่าก้อยกุ้งเนาะค่ะแต่ว่าบ่ได้ก้อยเป็นโตเนาะค่ะมื้อนี้นี่สิก้อยแบบตำเนาะค่ะ ตำให้เพิ่นละเอียดจักน้อยเนาะค่ะบ่ต้องให้ละเอียดคัก นี่ค่ะกุ้ง บ่ค่อยอยากเต้นแล้วเนาะค่ะ กุ้งใส่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ตำเพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะ นี่จักหน่อย เครื่องปรุงก็สิมีพริกป่นเนาะค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่สิเฮ็ดแบบง่ายๆรวบรัดตัดตอนเลยเนาะค่ะมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดแบบยากๆเนาะค่ะเป็นของที่เฮาหาได้ ข้าวคั่วค่ะใส่ไปเลย นะคะ ผงนัวเนาะค่ะยังบ่ได้ใส่หลาย สิมีน้ำปลาร้านิดจักหน่อยเนาะค่ะค่อยๆเติมเอา ค่ะพี่น้อง นี่สิใส่มะกอกเนาะค่ะมื้อนี้บ่ใส่สิลองบ่ใส่บักนาวเบิ่งแต่ว่านี่ก็ฝานติดมาอยู่เนาะค่ะ มะกอกกำลังสุกช่วงนี้ค่ะพี่น้อง อุ้ย นัวกำลังดีเลย นี่สิใส่จัก3หน่วยเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิ สมหรือยัง เราปรุงแล้วเราก็ นัวเลยค่ะ แบบเหนียวๆแข็งๆเลยค่ะพี่น้อง แบบแข็งๆเลยค่ะเบิ่งมันสิยับมาพี่น้องเห็นบ่เนาะค่ะ ซิมมันก่อนเด้อค่ะ สมนัวพอดีเลยค่ะ ใส่หอมเนาะค่ะ หลายหอมหลายใส่หมดเลยค่ะ มันสิบ่ตำเนาะค่ะบัดนี้ สิคนเพิ่นเอา แจ่วกุ้งแข็งๆเลยค่ะพี่น้อง ไปค่ะไปแซ่บๆน้ำหนิงบัดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้หนิงพามากินตำแจ่วกุ้งเนาะค่ะหรือว่าก้อยกุ้งเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก้อยแบบโอ้ยก้อยเพราะว่า <laughs> ก้อยแบบตำแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ มากินข้าวแลงเนาะค่ะมื้อนี้บรรยากาศยามค่ำๆเนาะค่ะกินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะพี่น้องผักมื้อนี้หนิงได้ผักกระโตวาเนาะค่ะพี่น้องผักไต่น้ำอ่อนๆเลยค่ะ แล้วก็มีสะเดาต้มเนาะค่ะ ผักกูดเนาะค่ะมื้อนี้มีต้นหอมมาท่านี้ก็เป็นผักกระโตวาเนาะค่ะมื้อนี้เป็นผักที่กินกับก้อยกุ้งเลยแบบ เข้ากันมากๆเลยค่ะ กับอาหารอีสานเนาะค่ะเป็นกับแกงหน่อไม้หรือว่ากินกับส้มตำก็แซ่บเนาะค่ะผักกระโตวา มะเขือเนาะค่ะมะเขือยังนอเพิ่นว่านี่มะเขือหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มีแรดิชเนาะค่ะแล้วก็ได้มะเขือม่วงค่ะหนิงก้อยหอมๆใส่มะกอกค่ะพี่น้องกระติบเขาคือเก่าค่ะติ๊บหน่อยๆเนาะค่ะ หน่อยแน่นแขนในเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เอาไว้ข้างล่างเนาะค่ะ มาค่ะแซ่บๆไปนำหนิงมื้อนี้ ก้อยกุ้ง หอมๆมะกอกเลยค่ะ คุยคำใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ สะเดาค่ะพี่น้อง สะเดาเพิ่งออกเนาะค่ะ ไปเห็นพอดีพอกับกุ้ง ผักมื้อนี้เป็นผักแบบหาง่ายๆนำบ้านเฮาเนาะค่ะ ขึ้นตามธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้ปลูก ยัดใส่คำใหญ่ๆก็กินง่ายเนาะค่ะผักมันอ่อน เมนูง่ายๆเนาะค่ะมื้อนี้ก้อยกุ้งหรือว่าตำแจ่วกุ้งเนาะค่ะ สะเดาต้มแต่บ่อยากให้ขมแห้งเนาะค่ะถ้าเป็นสะเดาที่ขมๆแห้งๆอัน ใส่มะขามเปียกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ซอยได้หน่อยนึงอยู่ค่ะแต่ว่าก็ยังขมอยู่นะคะความขมของเพิ่นสะเดาก็มีอยู่แล้ว แซ่บขนาดเลยค่ะ ผักอันนี้เพิ่นอยู่ใต้น้ำเนาะค่ะ บ่มีกลิ่นบ่มีรสเนาะค่ะพี่น้องยำเข้าไปก็เป็นนวลปากก็ซื่อๆเนาะค่ะ คำมาเนาะค่ะจังนกแก้วฮ้องนี่แหละ เนื้อน้อยๆขาวๆนี่หวานเนาะค่ะ หวานกรอบ หาผักมื้อนี้ได้เข้ากับเมนูขนาดเลยเนาะค่ะ ใส่บักกอกส้มกำลังดีเนาะค่ะ เสียงฟ้าฮ้องครึมๆพี่น้องเอ้ยเอาหลายมื้อนี้ฝนสิตกอีกบ่เนาะค่ะ แซ่บ ข้าวเหนียวไงเอาไงเอาเนาะค่ะ ยาดีหนิงลองมากินกับเบิ่งเนาะค่ะ แซ่บคือกันค่ะ แซ่บคักค่ะพี่น้อง ไปละค่ะพี่น้อง แซ่บคักมื้อค่ะมื้อนี้ก้อยกุ้งเนาะค่ะข้าวเหนียวเกือบเบิดคือเก่าค่ะเหลือหน่อยนึง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ข้าวเหนียวมันอิ่มไวเนาะค่ะจุก ยัดมาแน่นๆเกือบเบิดค่ะ ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะที่เป็นกำลังแรงใจให้นิ้งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ นิ้งก็ขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นิ้งอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นิ้งมาพาแซ่บลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ